นานเนิ่นนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจจะไม่มีวันหวนคืนกลับมา ก็เพราะว่ามีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม ขอแสงจากโทรศัพท์พี่น้องชาวขอนแก่นเมืองหมอแคนดินแดนหมอลำขอแสงคนละหนึ่งดวงได้บ่ครับ เติมแสงให้กับค่ำคืนนี้ เติมแสงให้กับงานไหมขอนแก่น เติมแสงให้กับหมอลำใจเกินร้อยไผมีแสงในมือคอยโชคดีคอยรวยก่อนปีใหม่ครับ ก็เพราะวันนี้วันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับขอแสงคนละหนึ่งดวงครับ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง กันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ให้คนทั้งประเทศได้เห็นแสงและก็พลังของพี่น้องชาวขอนแก่น ฉลองงานไหมเมืองหมอแคนดินแดนหมอลำผู้ใดมีแสงในมือขอให้โชคดีครับขอให้เจอคนดีได้รับโอกาสดีๆค้าขายร่ำรวยทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ ยกสูงๆครับ ผู้ใดบ่มีแสงในมือขอให้โดนหลอก ผู้ใดบ่ให้ความร่วมมือขอให้ถือตัว เฮ็ดอีหยังให้ให้มีแต่คนมาต้มมาตัว ที่สำคัญขอให้ผิดกันกับผัวเด้อสาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะฮะ สวยมากครับ ขอบพระคุณแสงทุกดวงครับ เบาหยอกซื่อๆเด้อ ปรบมือรับโชคกับเจ้าพ่อมังกรทองครับ ฉลองสิบปีหมอลำใจเกินร้อย แล้วเมืองงานละคนอยู่หน้าเวทีย่านพิษกันกับผัว เปิดโทรศัพท์ออกมา ดีใจอบอุ่นใจ หมอลำใจเกินร้อยคือลูกหลานเมืองขอนแก่นเมืองหมอแคนดิ เอาแม่นไผ่ละยางอมอ้อยอมอ้อยมันคือเป็ดน้อยยางน้ำก้นกันแท้ ไผ่ละนี่สวัสดีหรือยังหันหน้าไปสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ หนูหนูต้องก้มด้วยนะสวัสดีใหม่อีกหนึ่งรอบก้มด้วยค่ะ ถอนสายบัวสามจังหวะ สาวห่วยเตยสาวซ้ำสูงน้องเพชรน้องพลอย หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ
หนูชื่อน้องพลอย แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้ำเพ
ชื่อน้องเพชร พ่อหนูชื่ออะไร
ดีห้
คุณยายชื่ออะไร
ห้า
เอา มาเสียงคอยลงคอยลงแท้ มาเป็นลูกหลานเมืองขอนแก่น อันนี้เป็นลูกของบอยศิริชัยและกับคุณแอนอรดีสาวห่วยเตยสาวซ้ำสูง พี่น้องเลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมึงเนี่ยเป็นตะเลียตนให้ สูคือเห็ดหนาเป็นตะเลียตนเด็ดสู ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อย เอา ใครเนี่ยใคร
ไผก็
ใครใครเนี่ย คิดตัว
พี่โตจะได้เท่าก็พอก็อยู่เล่น
ขอบคุณนะคะ
โอ้มันหา
เลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ สามร้อยชีวิต ในวงจรของหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็มีชีวิตน้อยๆที่ไล่เดียงสา ฝากผีฝากไข่ไว้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องใครนะ แม่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยมาสั่ง
แม่ออกมาเลย
แม่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยพอนะ
แม่ออกมาไม่ได้ลูกเขาเจ้าไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้างก็ออกมาโลดลูกเกินแล้ว
ออกมาพอยิ้มฮีนี่พอได้ติ
มาแล้วค่ะ โอ้ว่าจ้างก็ออกมาโลดละมาเก็บเอาอยู่หน้าห้างกับพ่อละ
นั่นละหมอลำแม่ลูกอ่อนเขาว่า
นี่แหละพี่น้องคือชีวิต บอกบ่ถือนี่เอียงก็ได้เกิดเป็นคนมานี่บ่มีผู้ใดลืนไผ แต่ว่าการซอยเหลือเกื้อกูลการให้โอกาสซึ่งกันและกันนี่เป็นสิ่งสำคัญ สุดท้ายแล้วตายมาเนี่ยเอาเอียงไปบ่ได้จากคนนะครับพี่น้องอุปถัมภ์ซอยกันเด้ออันนี้คือลูกสาวเมืองขอนแก่นคุณแอนอรดีพี่น้องปรบมือแน่
แถม
เมื่อนี้เพิ่นมาเป็นกองอำนวยการ
เอาก็จะว่าสัตว์
มาเป็นกองอำนวยการอยู่แล้ว
ว่าแม่นมาเฝ้าผัวตีเนาะ
บ่ให้เป่ายาก
จักแล้วเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนมีผู้สาวคุ้มหอมแก้มเมื่อนี้เมียมาเฝ้าเลย เออ
อีปอบมึงจะไปอยู่หันหลานตื่นนี่สันดาน
อันนี้เป็นงานไหมเพิ่นจ้างหมอลำมา
จ้า
เออเมื่อหมอแค้นดินแดนหมอลำปีนี้ยกระดับสู่สากล
จ้า
ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยอันแต่ว่ามุเจ้านี่ดีบ่แม่นหมอลำนี่ลักษณะนี่ เอางิ้วสิมาขึ้นห้านหมอลำนี่จังได๋บ่แม่นงานงิ้ว
เอองานงิ้วนั่นแหละมุข่อยก็ได้เอาเวทีมาคนละเคิงคนละเคิง
เครื่องจังได
เจ้าเป็นเวทีมุข่อยจะเป็นงิ้วเล่นงิ้วแถมงานไหมเพิ่น
งิ้วคณะหยัง
คณะปิ้งหีเสียง
มื้อนี้สิมาเล่นเรื่องใด
เล่นเรื่องเป่าบุ้งจี
ใส่ละเป่าบุญจริง
หันยืนเขาโมหมาอยู่ ผู้ลูกเจ้าย่า
ปาดเป่าบุญจินจะได้มันคือโอ่งแดงเคลื่อนที่แท้ ไม่เฮ็ดนามูอยู่มันคือหมีกินเพิงคักแท้ท่านเปาเมื่อนี้มาฉลองงานไหมบ่แม่นงานเงียว มาแล้วก็รายงานตัวกับพี่น้องมาจากเมืองใด มาจากปักกิ่งหรือมาจากเยาวราช รายงานตัวกับพี่น้องขอนแก่น
อะไรนะ อะไรมาอะไรนะ
โอ้ ข่อยลืมบอกเจ้าท่านเป่าตุข่อยมันเป็นกือ มันเป็นกือมันบอกว่าใด
เอาเป็นเกือกพี่น้องขอนแก่นเพิ่นสิหูเรื่องน้ำตีผู้เจ้าสิเลนไปจังไหนบาทเนี่ย
อ้าวพี่น้องเพื่อนว่าได้ปึกปานนั้นเขาเรียนลักษณะท่าทางเงี้ยวเงี้ยว เออนั่นเห็นว่าเพ่งเห็น
เอากระสันหลักกระไล่งานโตเฮ็ดท่าทางบอกพี่น้องที่มาตะปักกิ่งมาตะฮ่องกงหรือมาตะเยาวราช
เออเดี๋ยวคอยถามให้ อะไรแม่ ไอ้แม่ มาจากบ้านไหน
อะไรมาอะไรมา อะไรมา กลับกลับ
เอียงกาบกาบ
เป็นอย่างกาบกาบ
ไอ้หัง
เบ้าไม่เอาดีๆ
บ้านหยัง
อามาอะไรมาอะไรมาบ้านเป็ด
นิ้วบ้านเป็ด
จะป้ามันนะ
มาเป็นเหี่ยวมาแต่เยาวราชเหี่ยวบ้านเป็ด
จะได้ว่ากาบกาบพอ
ท่านเปาแสดงเป็นเปาบุญจิน
แม่
อามา
หนักจากโล
อามา
หนักจากโล
ผมต้องสิถามให้ ไอ้แม่ ไอ้แม่เป๊ะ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  เอ๊นี่ตาสั่งนี่ตาสั่งเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไอ้แม่ มึงหนักจักโล
อามา อะไรมาอา อามา อามา อะไรมาอาอะไรมาอา
พี่น้องท่านเปาแล้วว่าเราหนักร้อยห้าสิบโลพนาวา
เอาเจ้าคือรู้
เอาเจ้าคือหู
บ่ฮู้จังไดมันเดเกเดออกมาบอกว่าแอะแอะแอะ
อามา
ไม่
โอ้ย
เว้ากันรู้เรื่อง
พูดจัก
ท่านเปา อันเจ้าผู้ใหญ่ปานนี่มาตะบันเป็ดเจ้ายางมาติ เจ้าขี่รถปิกอัพหรือว่ายางมาขี่รถมาติ
อามา
เฮ็ดจังไดเจ้าจึงหลมประตูรถ เจ้าขึ้นรถมาได้จังไดมันหลมประตูรถอยู่ตี
อามา
โอ้ย ถามเลยถามเลยเจ้าถามเลยอย่าบอก
สอบเป็นภาษาใบคือตั้งข่อยใบ
เอามูเจ้ามานำกันมูเจ้าก็ถามกันในตี
บ่บ่ข่อยบ่อยากฮู้แล้วเจ้าใบโลดถามเอา
ถามเบิดมือ บอกก็อีปอบเนี่ยเขาบอกว่าคอยรู้เรื่องคนนั้น
เออแบบ เออแบบแบบจากบ้านเป็ดมาเนี่ย มาสารกลางเนี่ยเออแบบแบบแบบ
อามา
เกิดมากูหัวเคยเห็นเนี่ยหัวหน้ามาแล้วเป็นเกือกวันนี้
อามา อะไรมาอา อามาอามาอาบ้านเป็ดอามาสารกลาง
เอามันก็ใบคือใบบ่เหมิด
อามา อามา อามาอามาอืออามาอามา อามา อามา อามาอา
เป็นอย่างไร มันว่าจังไหน
เจ้ากับแปรทำไมมันไว้อย่างเขาเป็นคนถามอ่ะ
แปลอะไร
อันนี้ข่อยงงอีหลี สูมานำกันสูกับแปรนี่ตี้
แปล มันมา นี่ นี่เปิดประตูเขาไล่ตรงมันเขาบ่ได้ มันก็เลยเขาไล่ขางแวบท้องเขา กระกระกระเขาไล่ขาง
อามา
เบิ้งไอ้กูถามมันในจุดน้ำกันกูไม่ได้ถามเมื่อกี้ กูจะถามมันว่าตาผันมันเกิดมาบุญหีแม่มันออกมามันเคยถือสีเทียบ่
อย่ามาเป็นตัวหลายเดี๋ยว
แอะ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 ปุ๊ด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  ตาผัดมึงมุดหีแม่มึงออกมาแอะแอะแอะมึงเคยถือสีเทียไปอีเป็ด
อามาอามาอาอามา อามาอามาอาอามาอาอามาอา อามา
อีแกกูแปลว่าเป็นดอกมาแปลกูแน่
อาจจะเป็นมุกเบือ นี่มันแอบแบบปุ๊ดปุ๊ดนี่มันออกนี่แม่มา
เออ เออ
มันมานี่แม่แบบแบบบ่เคยสีเออกันอยากไม่แห้งกระโลกหมอยเล่นปุ๊ดปุ๊ด
เออ
ท่านเปานั่นเพิ่นเอาลูกโป่งมาให้ฮะ
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเออ
ว่าน้อง
เอาเนี่ยเขาคือถือนี่
โอ้ เพื่อนเอามาให้น้องเพชรน้องพลอย
เพิ่นเอาให้น้องเพชรน้องพลอย
เออ
ไปเอาน้องมาโอ้มาเรียนตนเป่าบุญจิน
มันมีของข่อยติ
อย่าลืมมึงเป็นใบไปเอามา น้องเพชรน้องพลอยมา
ไปแล้ววะ
กลัว
ลูกเจ้าเนี่ย
จำมึงหนีไกลๆลูกกูสะกอนอีหามึง ลูกกูสิไหลให้ จำไม่อยู่แล้วไปเอาเลย
หลับไปเลยมึงหลับไปเลย
หมูกูจูมามึงอ่ะ
หมูอยู่หันหลังจะเฝ้าลูกขึ้นมาเด้อ
เอาไหมเอาลูกโป่งไหม
อืม
เร็วเร็ว เร็วเร็วลูกเร็ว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 มาเอาลูกโป่งเร็ว
อันลูกโป่งซื้อๆลูกข่อยประมันปานไหนกันมีเงินมานี่ลูกมันมันเนี่ย
โอ้
มีแบงค์ร้อยด้วยลูกแบงค์ร้อย
โอ้ย
จำ จำ มึงเอาไปลูกกูเนี่ยไป เอาไปลูกกูเนี่ยเอาเอาน้ำเพลินรถ
นั่น ให้หนูก็ได้หนูก็เล่นเป็นจ้ะ
เอาไปให้ลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หอมหอมแก้มเพิ่นพร้อม
หอมวะ
ก็นะ เมื่อคืนเล่นอยู่งานอยู่โพธิ์ทองอีปอบนี่เราไปหอมแก้มเขาเบิดสนามมาโลด
เออได้แล้ว
อันมุเจ้าเล่นฟ้าเล่นฟ้าแล้วเด้อ
เออเออ
ผมสิไปเปลี่ยนชุดเพชรออกมาลำ
จ้า
ออกมาก่อนเพราะว่ามือนี้เพิ่นยกระดับหมอลำเด้
เออ
เล่นงิ้วนี่เล่นข้าวเดียวอย่าเล่นโดน
โอเคโอเคสองนาทีแล้วเท่านั้นแหละ
มองหาหยังบ่เคยเห็นคนติ
เคยเห็นอยู่ผมว่าเป็นเจ้าบ่มาน้ำมู ปีกายนี่บ่ได้มางานไหมเพิ่นตีว่าหมอลำใจกระลอยมีแต่ผู้เฒ่า
อ้าว
สำรวจเบิ่งหมดหมู่แล้วมีเจ้าเฒ่าก็หมู่ข่อยก็เลยว่าปีนี้ข่อยสิให้เจ้าออกข่อยย่านคนตีว่าหมอลำเฒ่าจังไดจังโพโบขึ้นมาบ้านเนี่ย
เอาคือเบาคือหมาแต่บาดเนี่ย เฮาก็บ่ได้เล่นนางเอกได้มาเล่นตลกให้พี่น้องเนี่ยม่วนกลืนห่อแก้วพี่น้องเพิ่นได้มีความสุขเดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นหลายๆมาเบิ่งบึงได้นี่บ่ได้มาเบิ่งบ่อยเด้อบ่อยเสียงคือผูกหมาเตะไปสิอยากเบิ่งมาเบิ่งบึงเด้อดิเด้อพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งบึงอยู่ไทยบึงขอเสียงหน่อยจ้า
มิแต่ซุ่มมักย่องละห้องให้เจ้าอ่ะ มันสิมาเบิ่งมึงจังไหนเบ้าหยังไงเกียรติผมเนี่ยผมผมเป็นหัวหน้าเด้เนี่ย
หัวหน้าก็ตั้งแล้วว่ามันหัวพ่อกู ปากคือว่าจะเขาเป็นหัวหน้าหัวหน้าขั้นบ่ไม่ลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่ บัก
เบ้าหยังก็บ่ให้เกียรติผมแท้ลูกเขยเมี่ยงขอนแก่นได้เนี่ยลูกเขยเมี่ยงขอนแก่น
กระจ้างแล้วก่อนจะได้แอนเอาไหนมึงก็ตีกูตะกอน ตีว่าเป็นเล่าหน้าเล่าหลังหลุยหน้าหลุยหลังกูจัดใจก็จังแล้ว เฮ้ บักฆ่ามนุษย์เลย
ถ้ามนุษย์จังไหน
นี่แล้วพี่น้องเอาฉันไปเฮ็ดเอาประกันแหมเอาประเงินหาแสนแหม ประกันบ้อง
พี่น้อง เพิ่นว่าขันผู้ใดเป็นตาตายนี่ไปเฮ็ดประกันตายมานี่เขาสิได้กำไรแม่นบอก ปีนั้นมาอยู่น้ำกันใหม่ๆเป็นตาตายหลายหลาย ผมเลยส่งเบี้ยประกันเดือนละห้าพันคันเราตายนี่สิได้เงินห้าแสน เฮ็ดประกันตั้งแต่มือนั้นฮอดมือนี้เดี๋ยวบ่ไอจักเทีย แม่นตายลงเดี๋ยวนี้ก็เหลือทุนนี่เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยจะเอาเรื่องเงินนะเบิกเงินแน่
ค่อยขอลอง ตายค่อยได้ทุนขึ้น
กูจะตายรุ่นเมื่องี้สิบปีแล้วบ่อยเด้อ
เอาคือที่ว่าจังสั้น
นั่นเห็นว่ากูเบิกเงินแลนหนีจอยไอ้ห่าเอ้ย
ไปเอา
ตั้งไหนตั้งหน้าตั้งตาออกมาเถียงหัวหน้าค่ะหัวหน้าคักแน่แท้
โอ้ยบทยังจะกูด่าพ่อมันเหรอขอบคุณ
โอ้
มาเบิ่งนิ้วเบิ่งนิ้วนิ้วสีแดงแล้วเสียงนี้มี
นี่หยัง
เสียงนี้แต่เสียงไม่มี
หยุดเศร้ามึงสิมาสิแตกกูเชียงขพัดมีแม่มึงอย่างอยู่นี่ หนีมาผุ่นกูจะพาไปหาโป่งล่างไปเล่นแข่งโป่งล่างอยู่ผุ่นมา
เออไปพอดที่โปกล่างคนน่ะ
มา <laughs> ไป
นิ้วก็จะเป็น
ไปป้าเขาไปพี่น้องไหนไม่ได้เพิ่นถาฟังล่ำเออมวนซื้อกันครับ
เออ